โอเคนะครับน้องๆวันนี้เราก็อยู่ในประเทศ Legendary Boxing โอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย Legend of roleplay นะครับน้องๆโอเควันนี้ก็จะมาจกปูนะครับ ครั้งแรกในประเทศนี้เลยนะ ไม่เคยไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะ ไม่เคยจกมาก่อนนะงานดำอะปกติเป็นคนฟาร์มแต่งานขาวอะ รถเพิ่งเติมน้ำมันรถเพิ่งซ่อมมา เดี๋ยวเหินข้ามงูนไป นี่เป็นไง จกครั้งแรกเลยนะ ไม่เคยจกมาก่อนเลย นี่นี่เพิ่งเพิ่งมาเล่นด้วย เพิ่งมาเล่นได้วันสองวันเนี่ย วันนึงอ่ะ วันนี้อ่ะ วันที่สองเนี่ย แบบตั้งใจเล่นมากเลยนะ เพราะเบื่อทุกประเทศแล้วอยากเล่นประเทศที่มันเป็น roleplay อะ roleplay จริงๆอะ โอเคแล้วจกยังไงวะ กดยังไงกดยังไงวะไอ้เชี่ยกดมั่วเอ้ยกดอ๋อมันต้องกดมั่วๆก่อนที่จะนี้ อันนี้จะถึงขีดแล้วนะ นี่ก็รอมันจกไป เอ้ยเฟี้ยวว่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างนี้ อันนี้ผมลง Enb ภาพสวยนะ ดูดิท้องฟ้าสวยเลยอะ สวยจริงสวยจริง เออ ไม่รู้ว่าตำรวจเขาจะตึงเปล่านะ ตำรวจออนเยอะอยู่นะ ตำรวจออนสิบสี่คนอะ สุดจัดสุดจัดประเทศนี้ ผมว่าสังคมมันก็ดีนะ แต่ว่าไอ้พวกที่มันบิดเยอะเกินนะ ไอ้พวกที่บิดของอะไรเยอะ โอเคเดี๋ยวเรารอตำรวจมานะ ไม่รู้ตำรวจจะมาหรือเปล่านะ เมื่อกี้จกไปห้าถุงแล้วตำรวจยังไม่มาเลย จกไปแบบผมจกทีละสองนะ พอจกสองแล้วก็ไปเก็บใส่ในตู้นะ เก็บใส่ในตู้ล็อกเกอร์ไว้ แล้วก็ขายขายได้หลายบาทเลย วันนั้นถ้าตำรวจ on เยอะก็ขายได้หลายบาทเลย ตำตำรวจมาแล้วเว้ย ตำรวจรับ quest ละเคสละ คือแบบรอนานมากเลยนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่า สงสัยคนกระทำความผิดเยอะ มาอย่างวะ มาอย่างวะ อืม ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้วแวบแวบ ไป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 เชีย งานแรกกูด้วย สวัสดีครับคุณตำรวจ ประเทศนี้รถมันเหินได้ป่าวะ ลองเอาเหินมอแกนมาใช้ดิ จะเหินนี่ก่อนเลย เหินนี้ต้องเหินเบาๆนะ ถ้าเหินแรงคว่ำเลยนะ โอเค ไปเห็นฟังเพลงเพลินๆ
พวกกูอยู่สูงเกินไปมึงเทียบกูไหมพวกกู triple F for real อย่ามา talk shit the real fuck enemy you feel และเดี๋ยวมึงจะโดนกู kill พวกมึงยังกระจอกมึง easy ให้กูได้ดี you wanna be me พวกกู heavy มึงยัง baby พวกกูรวยจัดมา crazy พวกกู triple F for real อย่ามา talk shit the real fuck enemy you feel และเดี๋ยวมึงจะโดนกู kill พวกมึงยังกระจอกมึง easy ให้กูได้ดี you wanna be me พวกกู heavy มึงยัง baby พวกกูรวยจัดมา crazy
บอกเว้ยขอใช้เหินมอแกนหน่อยแล้วกัน ที่เคยได้ร่ำเรียนมาเฮ้ยเชี่ยเอ้ย รถโดดเป็นไรเลย มาเหินมอแกนเหินนี้ถ้าเหินไม่ดีรถพลิกคว่ำนะ ตีโค้งครับแล้ว อัดไปเลยข้างหน้าสะพานเหินมอแกนนะครับ ถ้าเหินไม่ดีรถคว่ำเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเชี่ยเฮ้ย นี่เหินมอแกน เหินมอแกน นี่เป็นไง เป็นไงเป็นไง เป็นไงอ้าวตำรวจไปไหนล่ะดูในแผนที่ดิตำรวจไปไหนหลุดแล้วอย่างนี้ครับหลุดครับอย่างนี้หลุดครับแค่นั้นแหละเหินมอแกนใช้ได้นะครับ เชี่ยจริงๆกูโดนจับนะไอ้สัตว์กูโดนจับนะไอ้เชี่ยคลิปขำๆ